ที่ดินและสิ่งปลูกสร้างทำเลทอง ติดถนนใหญ่เพชรเกษม สิบสี่ เพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรจาก MRT ท่าพระเหมาะแก่การทำธุรกิจและการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับ Numwan ค่ะ Numwan ได้มีโอกาสพิเศษนะคะ ที่จะมาแนะนำที่ดินและก็สิ่งปลูกสร้างที่ดีที่สุดในย่านท่าพระนี้ค่ะ ซึ่งที่ดินทั้งหมดนี้นะคะก็มีทั้งหมด สองร้อยยี่สิบห้า ตารางวาด้วยกันค่ะ จะมี สอง ชั้นและก็รวมถึงชั้นใต้ดินด้วยค่ะ ที่ดินแห่งนี้นะคะสามารถทำธุรกิจอาทิเช่น Showroom หรือปล่อยเช่าค่ะ ชั้นที่หนึ่ง พื้นที่ขนาด สี่ร้อยยี่สิบ ตารางเมตร จอดรถได้ประมาณ ยี่สิบห้า คัน ที่จอดรถภายในตึกขนาด ห้าร้อย ตารางเมตร และชั้นที่หนึ่ง มีออฟฟิศหนึ่งห้องค่ะ และออฟฟิศชั้นลอยอีก สาม ห้อง รวมพื้นที่ สามร้อยห้าสิบ ตารางเมตร ชั้นที่สอง ออฟฟิศขนาด สี่ร้อยยี่สิบ ตารางเมตร ที่สำคัญนะคะ อาคารนี้ได้ผ่านการรีโนเวทใหม่ทั้งหมดทั้งสีภายนอก สีภายใน พื้นชั้นบน ประตูและสุขภัณฑ์ ทุกอย่างใหม่เอี่ยมพร้อมเข้าใช้งานได้ทันทีค่ะ ทั้งหมดนี้ในราคาพิเศษเพียง หนึ่งร้อยสิบ ล้านบาทเท่านั้นค่ะ ราคานี้คุ้มที่สุดในย่านนี้แน่นอนค่ะ ค่าภาษี ค่าโอน ผู้ซื้อและผู้ขายออกกันคนละครึ่งนะคะ หรือหากสนใจเช่าราคาเช่าเพียง สี่แสนห้าหมื่น บาท ราคานี้ต่อรองได้หน้างานค่ะ สัญญาขั้นต่ำ สาม ปีนะคะ สถานที่ใกล้เคียงนะคะ อยู่ใกล้กับ MRT ท่าพระ โรงพยาบาลพญาไท และเดอะมอลล์ท่าพระค่ะ โอกาสดีๆแบบนี้ห้ามพลาดนะคะ สนใจติดต่อ Numwan ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด เก้า เจ็ด แปด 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 เก้า ธุรกิจทำเลทองแห่งนี้ รอให้คุณเป็นเจ้าของอยู่ค่ะ